เอาเอาพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าพ่อเป็นจั่งใด ฮานอยเฮาหมู่บ้านนี่
ถ้าก็เขาสามน้อยอยู่
เออ เขาสามน้อยเนาะเอาบ่เป็นหยัง แต่ว่าลาวพัฒนากับเขา ตัวระวังเนาะเก่ากับหาเนาะพ่อเนาะ
ครับ เขาก็พามาหาเต็มเต็มเลย
อืมมาหาเต็มๆเลย
เอาก็แต่แต่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าไว้ผลเนาะ
แม่นอืม
หาเจ็ดหาเก้าไว้ผลว่าเอาหาหา
อืม บ่หาหา เอาพ่อฮานอยตัวเฮาเลขหลักจังพ่อ
เอกลักษณ์ก็สองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหก ตัวประกบเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง ชุดวิ่นหยังพ่อ
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์ ตัวระวัง ระวังหกกับหนึ่งเนาะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมสำหรับวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักนะคะเลขหลักมือนี้สองสามสี่ห้าหกตัวประกบเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ชุดวิ่นหกหนึ่งสามสี่ศูนย์ ตัวระว่างคือหกกับหนึ่งนะคะ ชุดนี้ได้เล่นได้ทั้งมือค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ว่าสิเป็นหุ้นบ่ว่าสิเป็น หวยยังกระสร้างทั้งมือนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม หยิบจับไปพิจารณา เอ่อคัดจากเลขไปคัดเลขในใจท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเป็นตัวใด มักชอบตัวใดกระจัดเนาะค่ะพ่อเนาะ เอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับเมื่อวานก็ลุกจนเหนียวเหลียวเบิ่งก็ได้ มันเขาไปแผ่วๆไป แต่ว่าเบิ่งโค้งแล้วมันก็สิมาดีแล้วว่ามื้อเนี่ย ขับขึ้นมาคือเก่าหั่นล่ะ ไปบ่โดนหรอกไปเที่ยวเดียวเขาขับขึ้นมาคือเก่า มันก็ ว่านนี่ก็ เล่าก็อยู่ในนี้ น้อยก็บ่เข้าไหล ว่าออกไปก็บ่ตึก เป็นไปหมดทั้งน้อยทั้งเล่าอันนี้
<laughs>
ไม่ มันก็ ถ้ามันเข้าดีมันก็เข้าดีหรอกเนาะ
แม่นอยู่พ่อ
งานบ่เข้าก็อดเอามันก็บ่ไปโดนดอกมื้อแลงก็มาบนลางคือเก่าล่ะซ่อมมึงแล้ว
อืม
มันเป็นทันกันไปเที่ยวนึงแล้วก็เที่ยวสองก็มาอีกคือเก่า นั่นล่ะผู้ซื้อก็พิจารณาเบิ่งรู้จักทางมันอยู่ดอกเลขก็ได้ ว่ามันสิเข้าดีบ่เข้าดีแต่กันบ่เข้าน้อยก็ไปเข้าหุ้นเข้าอันอื่นคือเก่า บ่ไปเล่นก็ไปเล่นได้สู่แนวนั่นล่ะ ถ้าปัดเบิดมื้อผมเบิ่งอยู่เมื่อวานว่า อันนั้นแน่อันนี้แน่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เป็นหุ้นเป็น เหล้าอิหยังแน่เบิดมื้อเอาโลดเหล้าตอนเช้าตอนบ่ายตอนหยัง มาอยู่เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ มื้อนี้เขาไปเล่นโลดผู้ใดมักอันใดเขาไปเล่นโลด เออเขาไปได้เบิดนั่นล่ะอันอันเขาก็มีบ่เขาก็มีกันล่ะวะ แต่ว่ามันเขาส่วนเขาน่ะหลายข้อก็ได้
ส่วนมากสิเข้าติพ่อ
มาก็สิเขานั่นล่ะอันใดก็ได้มันก็เขาอันนึงเขาอันนึงบ่เขาก็เกลี่ยกันมาอยู่จั่งซั้นล่ะ แต่ว่ามันส่วนเขามันก็หลายอยู่ นี่ล่ะเราไปเล่นโลดสิไปเล่นหยังก็ได้แต่ เจ้าฮอดค่ำคือเก่านั่นล่ะ ฮอดเดึกพู้นละจนนอนหลับนี่จากพู้นละ อืมเอาคืนเอาคืนมื้อนี้เนาะมื้อวานบ่ได้มื้อนี้เอาคืน ครับก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อจ๋า
ครับ
ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เล่าพัฒนาเอาต่อได้บ่เนาะเล่าพัฒนา
ได้
โอเคเดี๋ยวจังไดหนูโทรหาอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้ท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะพ่อพรมก็เฮ็ดตามสูตร มื้อนี้พ่อพรมว่าน่าจะมา เต็มเต็มอยู่สำหรับน้อยฮานอยมื้อแลงนี้เนาะค่ะเนาะ ส่วน เลขหุ้นหรือเลขอีหยังอย่างอื่นก็เข้าดีคือเก่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยยกช่องไปนำกันกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง ฮานอยมื้อแลงคาดว่าจะบ่พลาดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อย่าลืมแชร์ไปเด้อท่านผู้ชมค่ะให้พี่น้องป้องไปเขาว่ารู้จักตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้นำไปพิจารณานำกันหลายคนกะ เอ่อ คอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นมาบอกหมู่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อถ้าของพ่อพรม เอาผู้นั้นผู้นี้มาเที่ยวเขาเจ้าบอกกันอยู่ในในคอมเมนต์อยู่เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนกะ พิจารณาแล้วก็จัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ตัวเลขแนวทางก็มีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาวพัฒนาพ่อพรมค่ะสวัสดีค่ะ